อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุท ธังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบนมัสการสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เรียนท่านอธิบดีกรมการศาสนา ท่านชัยพลสุขเอี่ยม ท่านผู้บริหารกรมการศาสนา และท่านผู้เข้าร่วมพิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ในการเผยแผ่ธรรมะครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำดับนี้จะได้เข้าสู่พิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่ธรรมะ ครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบนิมนต์พระราชวชิโรดม เจ้าคณะเขตสาทร ถวายสักการะแด่ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาถวายสักการะพร้อมด้วยเครื่องไทยธรรมและกล่าวรายงานสรุปผลการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่ธรรมะครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมขอกราบขอบพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตา อนุเคราะห์มาเป็นประธานในพิธีปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรเผยแผ่ธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งในวันนี้ กรมการศาสนาได้ดำเนินการจัดประชุมจำนวนสองรุ่นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระธรรมวิทยากรจากทั่วประเทศ หนึ่งร้อยหกสิบ รูป เข้าร่วมประชุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มพูนความรู้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนบ่มเพาะคุณธรรมแก่เด็กและเยาวชน ประชาชน เพื่อสร้างคนดีสังคมดี อันเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ในการดำเนินงานครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากสถาบันส่งเสริมและเผยแผ่พระ ศาสนาแห่งประเทศไทย ซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นผู้อำนวยการสถาบัน ร่วมเป็นหน่วยงานจัด อีกทั้งยังได้เมตตาอนุเคราะห์สนับสนุนวิทยากรจากเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี ร่วมดำเนินงานจัดทำหลักสูตรและเป็นคณะวิทยากร ตลอดจนรับความเมตตาจากพระธรรมวิทยากรเครือข่ายแกนนำทั่วประเทศ เป็นวิทยากรร่วม และวิทยากรจากภาครัฐเอกชน ได้ร่วมกันถ่ายทอดความรู้ตลอดการอบรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบพัฒนา เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้โปรดเมตตามอบวุฒิบัตรแก่พระธรรมวิทยากรผู้ผ่านการอบรมจำนวน เจ็ดสิบหก รูป และประธานสัมโมทนียคถาเพื่อปิดการประชุมในครั้งนี้ กราบอาราธนาด้วยความเมตตาและความเคารพอย่างสูงยิ่ง
เก้าพระมหาชาครินทร์กิติเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจันทวา รองประธานเครือข่ายธรรมอารมณ์ดี ขอประทานเมตตาหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จในการเบิกรายนามผู้เข้ารับวุฒิบัตรดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระมหาสมศักดิ์อภิปัญโย
ยันโต
พระดนัย
โพ ธิยาโม
ทิตะขันติ
เลสกยานัง
พระอัครชานนท์เตชะธัมโม
ทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
พระกุณฑวัฒน์วชิระจันโท
วิชยาสุจยมังคะเล
พระประดัดรัชชานนท์ติขปัญโย
อปราชิตปัลลัง
พระครูประหลัดเมธีวัฒน์พุทธรักขิโต
คะเล
พระณรงค์วิสุทธิยาโน
อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป
พระมหาวรทัตชยธัมโม
โตปโมทติสุนัง
พระใบดีกาธนภูมิภูมิธโน
สุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน
พระใบดีกาสันติติขปัญโย พระมหานรงศักดิ์
จะสุยิทังพระมจาริสุปทางคินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ทิตจิตโต พระครูสมุธนาการธนกโร พระครูหิรันสุภธาดา
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตป
พระครู ถาวรรัตน รังสี พระครูสังฆรักษ์สุเมธ
ทา ทาคินานิกตวานรพันตัน
สิทธิ วรญาโน พระสมุคำแสนสุธีโร
ปทาคิเน ชยันโต
เจ้าอธิการมงคลสติสัมปันโน
โพ ธิ ยานัง
พระอธิการ
นิวัฒ
เอกพจน์
โน
เอก
เอ
วัฒโน
วังตวังวิชโย
พระวิทยาจันทสาโร
ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสป
พระณัฐพงศ์อุทโย พระปลัดสิทธิชัย
ฐวิ คะเล
ฐานปัญโย
อภิเส เกสัพพพุทธานังอา
พระปลัดเจนณรงค์ จักรวโร
ตัวปโม
พระมหาชาญชัย
ทติสุนาคา
ปุตตะมังคโล
รังสุป
พระมงคล
ปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโห
กิตติปาโล พระรัตภูมิฐานิโย
โต จะ ตังพระม
พระมหาปจนภัย
จาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจา
อินทวีโร พระมหาอาทิตย์
ปทา
อภิวจโน
ปทาคินัง
พระปลัดกฤษดาสุภาจาโร
ปณิทิเตป
พระนัดดนัยนัตถิโก
ทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตา
พระสุภโชค อรุโน พระมหาสุรศักดิ์รุจิธรรมโม
ปทาคิเน ชยันโต
พระครูกิติธรรมวิสุทธิ์
โพธิย โมเลสกยา
พระมหาสรายุทธธีระปัญโย
โนเอวังตวังวิชโย
พระครูสังฆรักษ์ พัสกรฐานวโร
สุชยมังคะเล
พระมหาสรัญวุฒิ
อป
ปิยรัตโน
ราชิตปัลลังเก
พระพานุเดชจันทโชโต
สีเส ปทวิโภ พิเส
พระมหาจำรัส
เก สัพพ
จันทธรรมโม
ทานังอาคาปาโตปโมตติสุนัง
พระมหาสุชีพสุชีโว เจ้าอธิการณรงค์
สุมังคลังสุป
วิจิตธรรมโม
ภาตังสุโหติตังสุขโนสุภโหโต
พระอธิการกฤษนิพิษ สิริปุญโญ
จะสุเย
พระมหาจักริด
ธัมมจาริสุปทากินังกายกัมมัง
คัมภีระเมธาวี พระสิทธิพงศ์สันตจิตโต
ปทากินังมโน
พระมหาธีรพัฒน์ญาณธีโร
กัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกตวานรพันตาเท
พระสิริเวชมุทุจิตโต พระธราเทพวราพิสิทธิ์
เต โตโพธิยาโมเลสักยานัง
พระทัชพลพิษ กินนธรรมโม
เอวังตวังวิชโย
พระปลัดศรัทธา วิสุทโธ
โหหิจยาสุจยมัง
พระครูสุตตพัชรานุกูล
ทิตปัลลังเกสีเส
พระครูวิสิตชัยวัฒน์
ปทวิโภ
พระบอยสุจิตโต
อภิเสเกสัพ
พระมหาจิรายุทธจิระกุสโล
ปะโตปโมทติสุนัง
พระมหาอินสวนอัคคปัญโย
มังค รังสุปภาตังสุโห
พระมหานวสิริสิริวัฒโก
สุโมโหโตจะสุเยทังธัม
พระครูวรกิจโกศล
ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
พระปีดาภูริปัญโย พระครูปริยัติวัชรานุกูล พระพีรวัตรจักกธรรมโม
นรพันตาเทป
พระปลัดสุทธิพจน์เตชะธรรมโม
ทา โอทิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน
พระสมุสุวัฒนลาโภ พระธนพล ธนปัญโย
เอวังตวังวิชโย
พระศรีภัยสุเมโท
โห จยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส
พระเกษดากิติเมธี พระเมธาสิทธิ์สิริปัญโย
คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนา
พระประวัติ ขันติวโร พระสมโพธิธรรมวิสุทโธ พระมหาสุวาทินอภิวัฒโน
สุมังครังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห
พระมหาวีระ วีระนาโค
สุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวา
พระมหาปิยบุตรปิยปุตโต พระทองพจน์ธีระธรรมโม
ทากินัง
พระมหากิจจา
กัมมังปณิทิเตปทากินาปทา
กิจจเสวี พระครูสมุวุฒิชัย จัตตวโร
กัตวานรพันตา
พระณัฐพงศ์
ปทากิเนสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกา
ณัฐวังโส พระเสกสรร ฐาน ยุตโต พระปลัดพิพระปลัดพรพิพัฒน์พงศ์รณโชโต
พรังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพะโส
พระณัฐพรเขมวโร และพระครูใบดีกาสมหมายปัญญาวชิโร
ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณ พระราชวชิโรดม เจ้าคณะ เขตสาทรเป็นต้น พร้อมด้วยพระธรรมวิทยากรผู้เข้ารับการอบรมทุกรูป ขอเจริญพร นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา พร้อมผู้บริหารข้าราชการกรมการศาสนาและสาธุชนทุกท่าน ในฐานะผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและเผยแพร่ การ พระศาสนาแห่งประเทศไทย ขออนุโมทนาต่อกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ที่มีกุศลเจตนาสนับสนุนส่งเสริมจัดโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการอบรมพัฒนาสมรรถนะ พระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา ในวาระนี้ ขอปรารภ ธรรม และถวายคำแนะนำเพื่อเป็น กำลังใจในการปฏิบัติศาสนกิจในหน้าที่พระธรรมวิทยากรโดยสังเขปว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานมรดกธรรมอันเป็น วิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และนโยบายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาว่า ต้องไม่ใช้วิธีการรุนแรงในการ ดึงคนเข้าหาศาสนา ไม่บังคับให้คนนับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงแนะนำว่าอนุบวาโทไม่ว่าร้ายใคร อนุปคาโตไม่ทำร้ายใคร แม้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ มีการแข่งขันกับนักบวชในศาสนาอื่น พระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามมิให้ว่าร้ายพวกเขาเหล่านั้น เพราะเหตุที่พระพุทธองค์ทรงวางนโยบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างสันติเช่นนี้ ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาจึงแสดงให้เห็นว่า ตลอดระยะเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา จึงไม่เคยมีสงครามเพื่อในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่อย่างใด ท่านทั้งหลายการปฏิบัติหน้าที่พระธรรมวิทยากรนั้น พึงตระหนักในสมณสังวร ต้องตามพุทธศาสนีบทที่ว่า สาธุสัพพทสังวโร ความสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นดีที่สุด งานพระธรรมวิทยากรนั้นเป็นงานที่มีความสำคัญ เพราะต้องใช้วิริยะอุตสาหะความเสียสละ ความหนักแน่น เมื่อท่านทั้งหลาย ผ่านการอบรมแล้วจะได้ชื่อว่าเป็นพระธรรมวิทยากร เป็นผู้มีภาระหน้าที่ในการเผยแผ่อันอุดมด้วยกัลยาณเกียรติ บริบูรณ์ด้วยกัลยาณธรรม จึงขอกำชับให้พระธรรมวิทยากรทุกรูปได้ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ห้าเรื่องดังนี้ หนึ่ง พระธรรมวิทยากรต้องเกื้อกูลต่อพระธรรมวินัยปฏิบัติสากิจให้สมดุลกับกิจวัตรของพระสงฆ์ ต้องมีความรู้ดีและความประพฤติดีงามบริบูรณ์ด้วยวิชาและจรณสัมปันโน สอง เร่งสื่อสารกับเด็กเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา ให้เข้าใจพระพุทธศาสนาในฐานะ ศาสนาอเทวนิยม สาม วัดใดที่มีความพร้อมควรจัดกิจกรรมเข้าวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระรัตนตรัยโดยบูรณาการ กับการจัดการเรียนการสอนศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หรือกิจกรรมของชุมชนใกล้วัด สี่ ต้องพิจารณาการใช้สื่อเทคโนโลยี มารองรับการเผยแผ่ให้เหมาะสมแก่สมณภาวะ สื่อสาร ด้วยสติ ห้า ประสานพลังบวรภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นนั้นๆเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานเผยแผ่ ให้ร่วมสมัย ขอกำชับให้พระธรรมวิทยากรทุกรูป เมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วได้ช่วยกันรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ ในสื่อสาร ช่องทางต่างๆและส่งรายงาน มายังกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เพื่อจะรวบรวมการ เผยแผ่ให้เป็นรูปธรรมสื่อสารแก่สาธารณชน ขออนุโมทนาชื่นชมคณะทำงานทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่าน โดยเฉพาะคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดบรมสถล ซึ่งมีพระมหาอดิศักดิ์อภิปัญโยเจ้าวาดวัดบรมสถลเป็นต้น ที่มีกุศลสมานฉันท์สามัคคีร่วมส่งเสริม การอบรมพัฒนาสมรรถนะ พระธรรมวิทยากรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ขอปิดการอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออำนวยพรให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย งอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา ร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ที่ได้เมตตาถวายวุฒิบัตรและประธานสัมโมทนียกถาแก่ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบนิมนต์ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์พระเถรานุเถระและพระสังฆาธิการ รวมทั้งผู้บริหารกรมการศาสนาได้เมตตาถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุมครับ ครับเจ้าหน้าที่ จัดที่นั่งรับรองให้กับพระเถรานุเถระและพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับ ในส่วนของท่านผู้บริหารกรมการศาสนา นั่งเข่าขนาบข้างกับ พระเถรานุเถระนะครับ
พิธีกรหันไปดูกล้องด้วย
ลบไม่เล่น นะครับครับเลยครับครับเลยครับ